ใครจะนั่งสิที่ล่ะ
โอ้ว่ายืนเอา ฮะ มีแต่ก็ที่ไหนเราไล่ที่นั่นนะครับ เราอยู่กันที่สนามกำนันแมนนะครับโอ้โห ตอนนี้เวลา ตีสองครึ่งนะครับ เทพโยนะครับเจอกับเสี่ยบีกับ พม่าชายนะครับเทพโยต่อสองหนึ่งนะครับ เอาละครับ มาตีโมงไปเทพโยเปิดหัวเอายกขึ้นมาเทพโยโอ้โหเตะเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว เสี่ยบีเปิดพม่าเขียวไว้โอ้โห เอาแล้วครับ เทพโยเปิดเอายกขึ้นมาเทพโยมองมาโดนเกี่ยว เอาทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งหกท่านนะครับเราอยู่ที่สนามกำนันแม้นะครับตอนนี้ตีสองครึ่งนะครับ เทพโยเสิร์ฟมาเสี่ยบีเปิดยกเข้าไปเจ้าพม่า โอ้โหออกนะครับ ปลุกกันขึ้นมาดูนะครับตอนนี้ห้าท่าน ยังไม่หลับไม่นอนนะครับอยากดูเทพโยเดียวต่อสองหนึ่ง เจ็ดต่อสองนะครับเอา มาชายเปิดว่าไงกระทืบแล้วเอาแล้วครับ ลูกกระทืบพม่าออกแล้วครับตอนนี้ เอาเทพโยเปิด เอายกเข้ามาเอาเทพโยว่าไงมงมาข้างหลังเอาเสียบีเปิด ยกกลับไป เอาเทพโยเปิดหนึ่งสองเอาสามสะบัดมาข้างหลังโดน เจ้าชายเกี่ยวมงไว้เทพโยแปรกลับเอาแล้วยังยังไม่เสียเทพโยชักไปชักชักไปชัก ทักทายเจ้าแฮมน้อยร้อยจุดเอาแล้วแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ เอาเทพโยว่าไงมงมาข้างหลังเอาเจ้าชายเปิดติด ปักเรียบร้อยโอ้โห อย่าคิดว่าจะกินพม่าชายได้ง่ายๆนะครับ รองเท้าก็ไม่ใส่ ไม่ใช่ไม่ไม่ เทพโยยกเข้ามาเอาว่าไงมงมาโดนโอ้โหอุ้ย โอ้โห ออกลูกขาด
เดี๋ยวรอบหน้าจะพาเพื่อนเข้าไปป่าตะครบ
ไปก็หาแต่ยากแล้วแต่เขาไม่รู้จัก
รู้จักกันรู้ใจโออยู่ แต่ว่าก็อย่างว่า
โอ้ไหนโอดาวข้างนอกนะ
ก็ลูกชายนี่ไงโอนี่
อ๋อ
เรียนโรงเรียนใช่ก่อน
เอาละครับเปิด
สวนกุหลาบ
เอายกเอามงไปเอาโหเทพโยเปิดหัวติดเอายกเข้ามาเทพโยมงมาข้างหลังเอา เสียบีเปิดยกเข้าไปยกล้นเทพโยลักไก่เรียบร้อยโอ้โห
ข้าวตังเอาไป
เดี๋ยวกดแชร์เดี๋ยวกดแชร์
ก็กดแชร์ไปเดี๋ยวคนเขาจะได้ดูลูก
ครับ ลีโน่ ลีโน่สอง
เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งแปดท่านนะครับเราอยู่ในตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับอยู่กันที่สนามกำนำแมนซอยสิบสามนะครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วครับคืนนี้อยู่กันยาวๆ
ไม่ต้องเสิร์ฟเลยลูกนี้ ไปใครกล้าเสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟไปเทพโยเปิดหัวเอายกขึ้นมาเทพโยว่าไงมงมาเรียบร้อย ฝั่งนี้เป็น เสี่ยบีกับพม่าชายนะครับ
ถ่ายรูปสักนิดนึง สถานีต่อไปสวนกุหลาบวิทยาลัย เออ สถานเอาต้องตะกร้อดิต้องตะกร้อต้องต้องอะไรตะกร้อก่อน สถานีต่อไป
ทำให้เต็มที่
มันย้อน
ไปบังกล้องเขาโอ้โหเจ้าเบคแฮม
สถานีต่อไป
เอาเสิร์ฟมาเอามงไปโอ้โห
ถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปอย่างนี้ไม่สวยครับเราต้องนั่งลงเพราะภาพมีคนเตี้ยต้องนั่ง ผมเรียนถ่ายรูปมาใช่ไหม นี่เรานั่งลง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 ผู้ชม รูปมันจะสวยขึ้นเยอะเห็นไหมฮะเนี่ยขยับอีกเนี่ยรูปมันจะสูงขึ้นเนี่ยเอาแต่เอาแต่นี้ขึ้นไปเห็นไหมต่างมันต่างกับที่เรายืนถ่ายนะมันจะเตี้ยเห็นไหม
เอา
ถูกต้องแค่นั้นแหละครับ
ขยับมาขยับมาขยับเข้าหาพ่อหน่อย
โอเคง่ายไหมสวยด้วยสวยด้วยถ้าถ่ายอย่างนี้ถ้าไปยืนถ่ายอย่างนี้รูปมันเตี้ย
ขอให้ติดตามเชียร์
สถานีต่อไป
เอาโทษทีไปอยู่
ขอให้ติดตามเชียร์น้อง ลีโอซันแบ็กนะครับ
เอาเปิด
ลีโอซันแบ็กคือสถานีต่อไป
ยก กระทืบโอ้โห
อ่าเทพโยหลงเหรอเทพโยหลงเหรอ
ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งเก้าท่านนะครับที่ติดตามมันอยู่ตอนนี้ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินวัวขาวเราอยู่ที่ซอยกำนันแม้นซอยสิบสามนะครับเข้ามาสุดซอยสนามอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เขาลากมาไม่ได้เราก็
เอาเทพโยมงมาไม่ข้ามเอาแล้ว
ใช่ ใช่ ถ้าไปให้สุดเขาลากมาเนี่ยมันไม่ไม่ง่าย
หกต่อเก้านะครับแต้มไล่มานะครับ เอาเซอร์ไปออกโอ้โห
เพราะว่าจากหลังไปหน้านะกว่าจะลากเข้ามาได้
เทพโตเทพโยนะครับต่อเสียบีกับพนา
บ่สวยเลยบ่เขาบอกแล้วว่าอย่าให้ขอทายสีบ่
จะไปทายแม่เลยตัว
โอ้ยเห็นว่ามันบ่สวยเลย มามามาอีก โอ้ ขอทาย
ถ้าไปหลายรูป
นี่ไงรูปมันออกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฮมบัง
เอาโมงมาเรียบร้อยยังยัง เอาพม่าโมงไปเทพโยเปิดหัวเอายกมาเอาโมงมาเอาถ่ายมาถ่ายถ่าย
พอว่าอยู่
ถ่ายมาพี่ให้แน่แล้วก็ส่งมาให้
อ๋อสถานีต่อไป
เจ้าเออ
สถานีต่อไป
สถานีต่อไปกลับบ้านนอน โมเมนถ่ายอยู่ของผู้เดียวนี่
อ๋อโอ้
เอาเปิด เอายกกระทืบไปแล้วโดนหัวเทพโย เทพโยว่าไงโมงมาข้างหลังเสียบีเปิดได้โอ้โห นะครับขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านนะครับสมาชิกที่ยังติดตามกันอยู่ในเพจก็ให้มันมานะครับปลุกกันขึ้นมาดูนะครับใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับ ในตะกร้อคลิปเด็ดตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เอาเปิด โอ้โห ฝั่งสองคนสวนได้ด้วยนะครับ
ก็มีหลอกหน้าเท้าแล้วตัดตัดอะไรไม่ผ่าน ถ้าเสิร์ฟลายนั้นก็ยาก
เอาเสิร์ฟไปเทพโยเปิดเอายกเอาเทพโยว่าไงบงมาเอาดี
ถามว่าเหนื่อยอะเหนื่อย
เอาเสิร์ฟมา เปิดเอายกเอาว่าไงว่าไงวิ่งไปหากันแล้วโอ้โห เสิร์ฟมาเปิดโอ้ยเปิดแตกอีกแล้ว โอ้โหอ้าว จบเกมไหมยังเนี่ย
มาสามพันเนี่ยมา เขาลงให้ ผมเล่นไฮโลหมดแล้วผมถึงใจไม่ดี เข้าใจไหมว่าเราเราลากเราตีหัวใช่ไหมก็ไปใกล้หัวก็ตี เราลากใคร
ถ้าลูก
เอานะครับเดี๋ยวเตะต่อเลยนะครับ ฝั่งสองคนที่แพ้ขอแก้นะครับ
ไม่ใช่ไอคนนั้นคนนั้นสองพันต่างหาก
สองพัน
อ๋อให้ให้รวมพี่เมย์หมดเลยใช่ไหม ก็คือพี่เมย์พี่เมย์เล่นกับผมได้สองพันถูกไหม พี่ผมเล่นกับพี่พันหนึ่งใช่ไหมเอาใหม่สองพัน เอาง่ายๆตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมเล่นกับพี่สองพัน อ่าโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
นอกในสี่พัน
ครับครับครับ ถ้าเวลาเวลาพี่ชนะพี่ได้เวลาพี่แพ้พี่ก็สี่พันอ่าของเก่าไม่เกี่ยวโอเคพี่ได้สองพัน ห้า เกี่ยวพันห้านะ
นี่ได้ปะ
โยชนะอย่าให้เองอ่ะ พันยังมีอยู่แล้วล่ะ
ไม่เอาโอซันแบ็กได้ไหมนะนะครับ
เอาโออะไร
ได้นี่ละได้นี่ละ
โออะไรก็ได้
โอชินบอก
ได้นี่ละ
เออเอาอย่างอื่นก็ได้ไม่เอาโอซันแบ็ก
โออะไรเอาโออะไรเอาโออะไรแล้ว นัดจะโพสลงเพจแล้ว
สองร้อย
โออะไรดี
ฮะ ผมไลฟ์สดไม่คุย ผมนึกว่าจะแบ่งให้ผม
เอาอะไรดีเอาโออะไรดี โอสาซอนดีกว่าเออง่ายดี
งั้นไม่ได้เล่นละ
โออะไรดี
โอซันแบ็กนี่
ก็ได้ครับไม่เป็นไร
ไอ้ ไปเอามาใหม่เขาพูดผิดฟังผิดคนเอามาใหม่ไปเอามาให้ป๋าใหม่กับมีเท่าไหร่ก็เอามา เอา เออ
ชื่อจริงเลยครับ
นายเด็กชาย
เอาแล้วครับทางฝั่งสองคนขอแก้กับเทพโยนะครับ เทพโยเซอร์ไปเอาเปิดเขาเสียบีเอาว่าไงมงมาเรียบร้อย โอ้โห ตะกร้อคู่ดึกนะครับ คู่นี้ สี่พันนะครับคู่นี้
โดนนายโดนนาย
เทพโยมงหัวเบี้ยวโอ้โหมงดีด้วยนะครับ
ไอโอข้ามปีเลย
เอาทักทายสอนรามนะครับ
พอลูกต่อไปเลยคิวต่อไป
สอนรามค่ายภูพานนะครับ เอายกเข้ามาพม่ากระทืบโอ้โห เอฟ ซี เทพโยด้วยนะครับเอาแล้ว เอฟ ซี เทพโยมาตอนตีสองครึ่ง
เทพโยจะแพ้อยู่แล้วครับ
เอาเปิดเอายก ป๊อป ป๊อป ให้หน่อยร้อยนึง แบบร้อยนึง แบบ ไม่หน่อยร้อยนึง ไหลสดอยู่ เอาเทพโยปักเขาให้เอาพม่ายังเกี่ยวติดมงมาข้างหลังเทพโยเกี่ยวยกเข้าไปเอาเทพโยว่าไงมงไปเอาแล้วเสียบีเปิดเอาเอาเอายังไม่เสียนะครับ อยู่ที่เทพโยจะข้ามยังไงเอามงไปข้างหลังเอาเปิดยกเปิดโอ้โหขาอ่อนโอ้โห เอาแล้ว
น้ำอยู่ใส่นี่น้ำไม่กิน
ท่านขุมยูสกิดติด ทุก เหลี่ยม
เอาไว้ทีหลังอ่ะ
บอก เอฟ ซี เทพยูอ้าว เอฟ ซี เทพโยจากทางสปป.ลาวมาแล้วครับ
เอ้ยนะนะแม่มจะทำอะไร อืม ปฏิธนาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
เอาละครับเราอยู่ที่สนามกำนันแมนนะครับเดี๋ยวไปหาน้ำให้เทพโยก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้ถือเป๋าหน่อยเดี๋ยวจะไปเอาน้ำอย่าอย่าถือสะพายไว้เพราะมันเสียบเสาพอแหวงไว้
นี่ครับผม
มันมันจะดึงลงมานะเดี๋ยวกล้องมันจะลง
ไม่ได้ป้าพาเตะป่ะ ไม่ได้ป้าพาเตะป่ะบอก ยาไปไหน
ตลาดมีมีเนี่ย มีโทรศัพท์มือสองมาขาย โทรศัพท์ ตลาดแต่โทรศัพท์แบบรุ่นโคตรดีเลยนะ ซัมซุงโน้ตแปดอะโน้ตแปดกับ A A สามสิบหรือ A A เท่าไหร่วะประมาณ A สามสิบนี่แหละ A สามสิบ S มาขายสองพันสามพันนะคุณภาพก็โคตรดีเลย
ส่งมาได้ตัวนั้นนี่ไอ้เสียโอ้ยจะเห็นท้ายเอากล้องไอ้เสียท้ายได้กล้องไอ้เสียท้ายได้ แอดมินแอดมินเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะ
เปิดเปิดเปิด
ครับผม
น้ำสามกินรถ
มีเข่าปะครับหิวเข่าครับไปอยู่ หิวเข่าดีเลย
เขา เขาว่ามีแล้ว
เนี่ยปกติเซ่เอาขนมมามันเริ่มหิวเข่ามันได้ละผมมาผมมากินส้มตำมันเพื่อซื้อเลย
มัน ทักทายนะครับเอาละครับ เอฟ ซี ที่โยจากสปป.ลาวดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ส่งกำลังใจมาด่วนนะตอนนี้กำลังใจหดเหี่ยวเหลือเกิน
จะแพ้แล้วครับ
อ๋อเหลี่ยมนี้เทพโยโดนล็อกเหลี่ยมนะให้ข้ามแต่หัวนะครับ รับทุกอย่างแต่ข้ามหัวนะครับ สามต่อสองนะครับเทพโยเสิร์ฟไปเอาเปิดหัวโอ้ยเอาแล้วแต้มขึ้นนำเป็นสี่สอง
ครับ จะบอกเมียผม เมียผมใส่ ไอ้ที่เขาตีผมมาล่ะ เจ้าบอกเมียผมมา เมียผม หมูจะใส่ไปให้ เจ้าว่า เมียผมหมูจะใส่ไปให้ มึงบอกใจกูไม่ได้ได้มึงอ่ะ มึงบอกใจกูไม่ได้ได้มึงอ่ะ มึงเอากูมึงเอาเมียกูอยู่ไรเที่ยวแล้ว
แล้วนั่นละนั่นละมันมีอยู่ขวดเดียวนะ
เจ้าเจ้าตีผมไปเนี่ย ผมมาแล้วมาแล้ว ผมเจ้าเกียผม ผมแม่ดอก เอาไป บอกบอกว่าเมียผมหมูจะใส่ไปให้ ไอ้เหี้ยโทรมาด่าเมียผม ด่าขึ้นมานี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 
กิฟยอด
กลับบ้านแล้ว
เท้า ด่าเมียผมด่าขึ้นมา
พอพอพอไงเขาไม่ได้พูดอะไรแล้ว
ใจพ่อแล้วน้องพอแล้วพอแล้ว
ผมไม่เอาเกลือผมแล้ว แต่เจ้ายิงกับผมมาเลยเจ้ายิงผมมาเลย
แล้วพอ
ไปไปไปกลับบ้าน
อะไรแล้ว
พอแล้วยันยันยัน
อะไร
พอพอ พวกกันมาดิไกล
มันเมียบ้าน
เมื่อเมื่อเมื่อจบวะเมื่อจบจะบอกผม
จบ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 
ครับผมจบบอกผม ด่าผม ด่าเมียผมขึ้นมานี่เจ้าน่ะ
พอแล้วเฮ้ย
ไลฟ์สดต่อ
ปิดเสียง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่คุยกับคุณเจ้เดี๋ยวพี่บอกพี่โทรหามันบอกให้ เดี๋ยวพี่บอกคุณโทรหามัน
เดี๋ยวมันจะเสียสนาม
ไม่ฟังนะไม่ไม่ไม่มันนิสัย คนเราไม่รู้จักใจกันมันไม่ใจที่ ตรงนี้ก็คุบกันได้ เออ พอเขาผมก็เห็นมาแหมพยายามที่กันเขาไม่รู้แต่ว่าเขาเขาเบรกเขาเบรกไม่ได้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมือบอกพี่เขาหามัน
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวโทรไปหาลูกพี่มันบอกลูกพี่มาคุยมันเลย
เอาเลยสี่ สี่หนึ่งเท่าเดิม
เฮ้ยสี่สอง
โอ้สี่ก็แต้มแต้มก็แต้มเท่าเดิม
สี่สองครับ
โอเคครับ
เอามาดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้ มีคนเมา คนเมาเข้ามาในสนามนะครับ ก็ กลับบ้านไปแล้วนะครับคนเมาเอาไม่ว่ากันนะครับ เสียงดัง
เอากลับยังอ่ะ
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่
ไปไปให้มันกลับไป เออพี่โทรหามันกลับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาไปไปไปกลับมาไป แต่ว่าแต่เรื่องยังผมบรู้เรื่องเลย เอาเอานี่มาเอาพ่อพ่อไก่มึงมาคุยกันเขาไปกลับมา
เอาป๋าดินนะครับตอนนี้ป๋าดินโดนถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ
กูเนี่ย
ว่าได้ว่าได้ปลามาได้ ทำกับนี่เวลาคน คนขึ้นแล้วมันบ่อยู่
เอาละครับ ข้ามมาเทพโยเปิดหัวเทพโยยกขึ้นไปเอามงไปเรียบร้อย ลูกเสิร์ฟสามมิติมาแล้วเอาครับว่ากันไปอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาเอาไม่ว่ากันครับ คนเมาคุยไม่รู้เรื่องต้องมีคนปามครับกลับบ้านไปแล้วครับ เอาเปิดหัวเอายกเอา ไปแล้วครับ คนเมานะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เสียงดัง กลับบ้านแล้วครับคนเมาไม่ว่ากันครับโอเคครับเราดูเกมการแข่งขันต่อเอา โอ้
โอ้นี่วิ่งเอาตะก้อน
ไป เข้าบ้านใครไม่รู้ไม่รู้เข้าไปดูไหนแล้วครับตอนนี้ก็เตะเข้าป่าเข้าดงไปแล้วโอ้โห
สายันมันกับปากพอดีแค่นั้นแหละจบ ค่อยเข้า เออ หมดแล้วมันคนเก่ายีแต่บนนี้มันฟังมันเก็บไว้เดี๋ยวว่า แต่น่ะ มันก็บอกไปบ่ได้คิดอย่างนี้ คือมันจบไปแล้วมันจบไป มันบอกบ่ได้คิดหยังสายันมันบอกคิดหยังไม่ได้ไปขาไม่ได้หรอกแต่ว่าบางทีมัน
ใหญ่ก็เหมือนพอๆตัวห้าวเลย
เออเขามันเขาเขาอยู่สายนักมวยเข้าใจไหมมันจะไปสู้เขาได้สามคนยังสู้ไม่ได้เลย ชี้ชี้ ท้าฟ้าดูมาดิเหมือนออกลูกเองเข้าใจไหมแล้วมันเราแต่เราถึงเราไม่เคยไป ไม่เคยไปชี้แต่ว่าพวกฝาดินกับพวกเขารู้จักกันชี้กันเข้าใจไหม
เอาว่าไงเทพโยมงไปโอ้โห เทพโยก็เล่นไปตามเกมนะครับแบ่งขานอกไปหมดแล้วครับ พอเหลือค่าน้ำมันรถกลับบ้านก็พอแล้วครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบสองท่านนะครับ เมื่อกี้มีคนบ้ามีคนเมานะครับโอ้โหเมาเบียร์แล้วก็โวยวายนะครับ ก็เลยเตะกันหยุดสักพักไม่เป็นไรครับจบแล้วคนเมากลับบ้านละนักกีฬาเตะกันต่อ เอาเสียนะครับโอ้โห ความสุขนะครับความสุขของพวกเราได้ดูเกมกีฬาการเตะตะกร้อนะครับดึกดื่นเที่ยงคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเอาเซอร์ไปเสียบีเปิด พม่าใช้ยกเข่ามาเตะโอ้โหเข้ามันข้ามออกโอ้โห
นักมวยแล้วบอกกัน
คนไหน
ยังชกอยู่ไหม
คนไหน
ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์แล้ว
เอาเปิดเอาขาอ่อนโอ้โห เหยียบขา ตัวเองครับนักกีฬาคนอื่นไม่ว่านะครับเหยียบขาตัวเอง เอาเปิดหัวเอายกเข้ามาพม่าใช้เปิดโอ้โหเทพโยแตก โอ้โห
ไทย อยู่อยู่นู่นนะ
เอาเสิร์ฟมาเทพโยเปิดหนึ่งยกสองโมงหัวเบี้ยวไหมโอ้โมงดีนะครับ เทพโยโดนล็อกเหลี่ยมเลยนะครับข้ามได้เฉพาะหัวเท่านั้น เจ็ดต่อสองครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าชายโมงมาเทพโยเปิดหัวเอายกเข้าไปเอาโมงไปข้างหลังเรียบร้อย
แน่นอนครับ
จบแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูในการ ไลฟ์สดในเพจตะกร้อไฮไลท์มัน ของแอดมินบัวขาวนะครับนี่เกมกีฬานะครับมีคน เมาเสียงโวยวายก็เลยหยุดไปสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาดูและติดตามนะครับ สวัสดีครับ